โอเคครับทุกคน ตอนนี้นะเรา เมื่อกี้จบ mission นั้นไปแล้วนะ แป๊บนึงนะอ้าวเฮ้ย mission ของแซมฟิชเชอร์ไปไหนแล้ววะ ก็คือ เราต้อง หลังจากที่จบไอตัวสองผัวเมียคู่นี้มาแล้วเนี่ยนะ เราได้ location ของนี่ลาพลาก้าไอตัว บอสใหญ่ของนี่ลาพลาก้าก็คือบอสใหญ่ของนี้ นะ แล้วเราจะไปฆ่ามันกัน โอเคไหม แต่จะได้แซมฟิชเชอร์อ่ะเดี๋ยวก่อนนะแซมฟิชเชอร์มันมี location ของแซมฟิชเชอร์ป่ะไม่เป็นไรช่างมันก่อนอันนี้ก่อนนะ กลางวันอยู่แล้วก็เรา ไปหามัน โอเค ไป เราขี่มอเตอร์ไซค์ แล้วก็ไปหาลาพาก้า คือเรารู้ location มันแล้วตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำอ่ะ ก็คือ ไปฆ่ามัน ถึงละอีกกิโลเดียว นะ เอาเลย ถึงละ400 เมตร ลาพลาก้าอยู่ในบ้านพักนี่บ้านพักตากอากาศ เดี๋ยวจัดการ คือ เอ๊ะ คืออะไรวะเดี๋ยวก่อน ไปดูกันว่า มีใครอยู่แถวไหนบ้างนะครับ คือลาพลาก้าเนี่ยมันอยู่ใต้ดินเท่าที่รู้นะเท่าที่ เอาจริงๆคือไม่ได้เท่าที่หรอก โง่เองไงตอนนั้นเล่นผิด อ่ะโอเค เดี๋ยวจัดการในนี่ก่อน อ่ะไหน อ่ะ โอเค อ่ะโอเค นี่ เอ้ย มี skill point ตรงนี้เหรอ นี่ นี่ อ้าวอ้าวอ้าวมึงนี่แน่ อะไรของคุณอ้าวเฮ้ยฟอ โอ้ยอะไรวะ มาช่วยกูหน่อยมาโอ้โหมึงวับมาจากไหนเนี่ยฮะ มาช่วยกูหน่อยแล้ว มาช่วยกูหน่อยมาช่วยกูหน่อย มาช่วยกูหน่อย โอเค โอเคนะ ตรงนี้ก็มีแน่นอนไม่มีแล้วหรอ โอเค ไหนมีใครอีกไหม เนี่ยไอ้ลาพาก้าเนี่ยมันอยู่แถวนี้ เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือ อ้าวเฮ้ยยิงไม่ได้เหรอ ชิบหายแล้วโอ้ยยิงไม่ทันต้อง ไป ต้องตามมันไป ต้องตามมันไป มันจะไปโผล่ที่ไหน เอาไง โอ้ยมันขับขี่มอเตอร์ไซค์ไปไกลนะเนี่ย โอเคออกมาแล้ว นี่ อะไรของมึง ไหนลาพาก้า อีลาพาก้าอยู่ไหนอ้าวชิบหายแล้ว เฮ้ย เรียบร้อยจบ โอ้โหผ่านเลยครับลาพาก้าฆ่าตายแล้ว โอเค ก็ไม่มีอะไรมากก็คือ ยิงให้หมดตอนนี้ยิงให้หมดยิงให้หมดยิงให้หมด เหลือใครเรายิงให้หมดตอนนี้ หมดแล้วเรียบร้อย ลาพาก้าตายแล้ว จบง่ายง่ายนิดเดียว ง่ายเลยลาพาก้าตายแล้วครับ โอเค นึกว่าจะยากขนาดไหนลาพาก้าตายแล้ว โอเค โอ้โห ไปไหนต่อไม่ได้เลยไม่รู้เรื่องเลยจะไปไหนต่อเนี่ย หมดแล้วเนี่ยลาพาก้า ไอ้ mission ของแซมฟิชเชอร์ก็หายอ่ะ โอ้ อยากเล่น mission แซมฟิชเชอร์อะแต่ก็ช่างมัน ไม่เป็นไร เราจบตรงนี้แล้ว เราจบลาพาก้าแล้ว ก็ไม่เหลืออะไรแล้วนะ ไม่เหลืออะไรก็ปิดวิดีโอสิครับผม เดี๋ยวไปเล่นวิดีโอต่อไป เดี๋ยวดูกัน